สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ เอช อาร์ ยุคใหม่นะครับ เอช อาร์ ยุคใหม่หมายถึงการบริหารทรัพยากรมนุษย์ที่มุ่งเน้นเป็นคนกลางและทำงานกลยุทธ์
การบริหาร
มากกว่าเอกสารนะครับ โดยใช้ข้อมูลเทคโนโลยี และก็แนวคิดสมัยใหม่นะครับ เพื่อพัฒนาศักยภาพพนักงานให้สอดคล้องกับเป้าหมายองค์กรต้องการ พูดสั้นๆคือ เอช อาร์ ยุคใหม่ผู้พัฒนาผู้สร้างวัฒนธรรม แล้วก็ partner ทางธุรกิจองค์กร ไม่ใช่แค่รับเงิน เงินเดือนอย่างเดียว แล้วก็รับคนเข้าทำงานอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นผู้ขับเคลื่อนให้องค์กรเติบโตอย่างยั่งยืน
Thailand Oh.
ผ่านคนยุคใหม่นะครับ ต้องเพิ่มเงินเดือนถ้า งานของเขาทำ
UHU
เกินคาดทำประโยชน์เกินคาดให้กับองค์กรของเรานะครับ
Saya saya contoh
และอย่าไปตามองค์กร
Di Ini saya pusat.
หรือว่าโครงโครงสร้างเงินเดือนขององค์กร เพิ่มดีกว่า คงเดิมนะครับ บางคนที่เก่งในอดีตไม่ได้การันตีว่าจะเก่งในอนาคตนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา สรุปเนื้อหาจากวิดีโอที่ผ่าน
คนยุคใหม่ดีกว่าครับแต่ถ้า
เรื่อง การบริหารคนในยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เห็นว่า
ตามทฤษฎีคือ สิบ
คนใน
เจ็ดสิบ
หัวใจสำคัญขององค์กร
ยี่สิบ ครับ อ่าสิบคือการอบรมสั่งสอนหรือว่าเราไปฟัง อ่า
จาก
วิทยากรที่เก่งๆ
ชีวภาพ
เราจะได้แค่สิบอ่าคือการอบรม แล้วก็เจ็ดสิบคือ อ่าเราต้องลงมือทำแล้วก็ปล่อยให้เขาไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ยี่สิบคือคนสั่งหรือว่าหัวหน้า แล้วก็แรงบันดาลใจจากการสนับสนุนของ เอช อาร์ ครับ การรักษานะครับ ไม่ใช่แค่แบ่งกำไรให้กับลูกน้องนะครับ แต่ถ้ามีก็ดีนะครับ แล้วก็ถ้าเจอคน toxic นะครับ เราต้องอดูว่ามันกระทบกับคนอื่นหรือเปล่า แต่ถ้ามีนะครับ เราต้องอไม่ให้เขาอยู่ แต่ถ้าไม่มี เราจะพิจารณาแล้วก็ดูว่าเขา ทำประโยชน์ให้กับพนักให้กับองค์กรเรามากดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็ เอช อาร์ ต้อง ตั้งคำถามเพื่อดึงคำตอบที่เป็นศักยภาพของคนนั้นจริงๆ แล้วก็ ทำประโยชน์ให้กับอองค์กรของเราได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็ต้อง การออกมาเพื่อให้ถึงเป้าหมายที่องค์กรเราต้องการได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ เอช อาร์ คือต้องเข้าใจงานและก็ พอๆกับเข้าใจคนนะครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ได้แล้ว